โอ้โห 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 แรงจริง แรงจริง โอ้ย เป็นนักพิเศษครับ แรงครับ แรงครับ ไฟเราอยู่รอดครับ เห็นลม ลมแบบแรงมากครับ มีสังกะสีเปิดครับงานนี้ครับ มีสังกะสีเปิดแน่ครับ ลมแรงครับ แรงมาก โอ้โห เต็นท์เรา เต็นท์เราไปแล้ว โอ้โห โอ้ย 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 มีลูกเห็บนะฮะ มีลูกเห็บตกนะฮะ ลูกเห็บตกด้วยนะครับ โอ้โห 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 หม้อแปลงระเบิดแล้วครับ โอ้โห อ้าว ลมเกิดขึ้นแล้วครับ ลมเริ่มเกิดขึ้นแล้วครับ โอ้โห